ญาติโยมแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน อาตมาพระภูวัฒน์ Bhuriwattano หรือคนส่วนใหญ่เรียกอาตมาว่าหลวงพี่หมอ ได้รับนิมนต์ให้มาบรรยายขอเปลี่ยนหัวข้อนะครับเป็นวัดท่าประชุมโมเดลนะครับวัดท่าประชุมอยู่ในบ้านฝางแต่ว่าเราไม่กล้าจะแอบอ้างบ้านฝางเนาะ ขอเป็นตัวแทนแค่วัดท่าประชุมก็พอ วัดท่าประชุมโมเดลรองรับสังคมสูงวัยด้วยนวัตกรรมกุฏิชีวาบาลและโรงเรียนเบาหวานคณาราม วันนี้ออกแบบสไลด์ต่อไปครับ เป็น TED Talk นะครับ ความใฝ่ฝันของอาตมาอย่างหนึ่งคือโอกาสได้บรรยายเป็น TED Talk แบบนี้ ดังนั้นขอเจริญพรขอบคุณท่านผู้จัดประชุมที่ทำให้ความฝันนี้เป็นจริง สไลด์ต่อไป ตามประเพณีของ TED ต้องเรียกงาน TED นี้ว่าจริงๆเป็น TEDx ขอนแก่น Healthcare นะครับเพราะพูดเกี่ยวกับสุขภาพ หัวใจของ TED Talk คือสโลแกนหรือคำขวัญที่ว่า ความคิดที่ควรค่าต่อการเผยแพร่ สำหรับอาตมาไอเดียที่ควรค่าต่อการเผยแพร่คือ การสร้างระบบดูแลสุขภาพพระสงฆ์เป็นนวัตกรรมเพื่อรองรับสังคมสูงวัยนะครับ สไลด์ต่อไปครับ วันนี้จะบรรยายเป็น3ตอน1คือสุขภาพพระสงฆ์สำคัญอย่างไร2คือระบบดูแลสุขภาพพระสงฆ์ที่ดีเป็นเช่นไร และ3กุฏิชีวาบาลและโรงเรียนเบาหวานคณารามคืออะไร สไลด์ต่อไปครับ ลองจินตนาการว่า ถ้าบริษัทแห่งหนึ่ง มีพนักงานที่ขยันตั้งใจทำงานเสียสละเพื่อความเจริญของบริษัท อยู่มาวันหนึ่งพนักงานผู้นี้ไม่สบาย ไม่สามารถทำงานได้ ปรากฏว่าบริษัทแจ้งว่าเราไม่สามารถดูแลคุณได้แล้ว คุณจะไปไหนก็เชิญ ท่านคิดว่าบริษัทนี้จะยั่งยืนไหม ไม่คำตอบก็ชัดเจนนะครับว่าไม่ ดังนั้นโรงเรียนเบาหวานคณารามและกุฏิชีวาบาลสำคัญ เพราะการสืบทอดพระธรรมและเสถียรภาพความเจริญมั่นคงของพุทธศาสนา ตั้งอยู่บนพื้นฐานของพระภิกษุที่มีคุณภาพ มีสุขภาพแข็งแรง และภิกษุสามเณรสามารถฝากชีวิตได้กับวัดในทุกๆวาระของชีวิต ไม่ใช่เฉพาะยามที่แข็งแรงสุขภาพดีทำงานได้เท่านั้น สไลด์ต่อไปครับ อาจารย์ไพศาลวิสาโลชี้ให้เห็นว่า ทุกวันนี้มีภิกษุอาพาธระยะท้ายจำนวนมากที่ปรารถนาจะมรณภาพอย่างสงบ โดยไม่ต้องการยื้อชีวิตและไม่ประสงค์จะสิ้นลมในโรงพยาบาลแต่สถานที่ที่จะรองรับภิกษุเหล่านี้มีน้อยมากโดยเฉพาะที่วัดจำนวนมากก็ขาดบุคลากรและทักษะในการทำงานดังกล่าว ก่อนที่เราจะขับเคลื่อนกุฏิชีวาบาล มีการระบาดเงียบๆนะครับ เกิดขึ้นก็คือ หลวงปู่อาพาธ เมื่อหลวงปู่อาพาธวัดก็จะผลักความรับผิดชอบในการดูแลไปให้ครอบครัว และในที่สุดเกือบ 100% ของหลวงปู่อาพาธระยะท้ายต้องสึกโดยไม่สมัครใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากๆ ดังนั้นระบบสุขภาพของพระสงฆ์ยังมีหลายมิติ ในการออกแบบและก่อสร้างระบบดูแลสุขภาพพระสงฆ์มี2มิติที่สำคัญ อันแรกคือความต่อเนื่องของการดูแลนะครับ เราต้องคำนึงถึงกระบวนการดูแลครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำคือการป้องกันและส่งเสริมสุขภาพก็สำคัญจนถึงการดูแลแบบประคับประคองระยะท้าย สองเราจะต้องพัฒนาการดูแลแบบองค์รวม คือเราต้องใส่ใจทั้งกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณหรือปัญญา คณะสงฆ์เป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว คือมากกว่า 20% นะครับคณะสงฆ์นี่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ที่มีพระสงฆ์อายุมากกว่า 60 ปี การจัดระบบดูแลพระสงฆ์อาพาธจึงเป็นเรื่องสำคัญ จำเป็นและเร่งด่วน แต่เราเชื่อในหลักการว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาและพัฒนาได้พิเศษ สรุปง่ายๆสั้นๆก็คือ บทบาทของอาตมาในการสร้างสุขภาวะในชุมชนคือการตามรอยหลวงพ่อ นั่นก็คือการมีสุขภาพ ถ้าท่านได้สร้างรากฐานไว้อย่างมั่นคงดีเยี่ยม การต่อยอดจึงไม่ยาก พระครูใช้หลักสี่มีในการทำงานต่างๆ ท่านย้ำเสมอว่าหากเรามีใจมีทีมีบุญทุนก็จะมาเอง สไลด์ต่อไปครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าโรงเรียนเบาหวานคณารามเกี่ยวข้องกับกุฏิชีวาอย่างไร เกี่ยวข้องอย่างนี้ครับ เมื่อเริ่มขับเคลื่อนกุฏิชีวาบาลเราโฟกัสที่การตายดี แต่ภายในเวลาไม่นานเราก็พบว่าการตายดีนั้นไม่สามารถจะรอได้จนกระทั่งใกล้เวลา และจึงมาสนใจได้ อย่างน้อยต้องเริ่มต้นที่แก่อย่างสง่าชราอย่างมีคุณภาพอยู่ง่าย แล้วการตายดีในชุมชนกรุณา ซึ่งเป็นสิทธิมนุษยชนจึงจะเกิดขึ้นได้ และชัดเจนนะครับว่าเราไม่มีความรู้เลยว่าการแก่อย่างมีคุณภาพเนี่ยเป็นเช่นไร มีองค์ประกอบอย่างไรเข้าถึงได้อย่างไร จึงเป็นที่มาของการตั้งวิทยาลัยชีวาบาล ขึ้นที่วัดนะครับเพื่อเรียนรู้และสร้างองค์ความรู้ โรงเรียนเบาหวานคณารามก็เป็นกิจกรรมแรกของวิทยาลัยชีวาบาลคาดว่าจะยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นในอนาคต ในองค์กรแห่งการเรียนรู้นี้ เราจะใช้ พุทธปัญญาในการดูแลสุขภาพชุมชน ที่ครอบคลุมทุกวาระชีวิต โดยเน้นการป้องกันและโรคและส่งเสริมสุขภาพ สไลด์ต่อไปครับ กลับมาหนึ่งสไลด์ครับ นี่คือบรรยากาศของโรงเรียนเบาหวานคณารามรุ่นที่1เป็นรุ่นสร้างครูกองนะครับ นักเรียนคืออสมในพื้นที่ เราจัดกิจกรรมเน้นในเรื่อง4อ ก็คืออาหาร อารมณ์ ออกกำลังกาย และที่4คือเอาฟิตออฟ เน้นบรรยากาศสนุกสนานเหมือนโรงเรียนผู้สูงอายุครับ เน้นบรรยากาศความสนุกสุข ความสนุกสนาน และกิจกรรมนันทนาสันทนาการ สไลด์ต่อไปครับ หน้าที่หลักของโรงเรียนเบาหวานคือการให้ความรู้เกี่ยวกับโรงเรียนเกี่ยวกับเบาหวาน แล้วก็เปลี่ยน mindset 3 อย่างคือว่า ผู้เราเนี่ยคือทุกคนนะครับเป็นผู้รับผิดชอบต่อสุขภาพของเราเองอันนั้น mindset อันที่1ที่ต้องเปลี่ยน mindset อันที่2คือเบาหวานรักษาได้ เบาหวานหายได้นะครับอันนั้นเป็น mindset อันที่2อันที่3คือวิธี การก็คือง่ายนิดเดียวต้องมีการมุ่งมั่นภาคเพียรเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่ง4อย่างนี้ก็คืออริยสัจสี่นั่นเองวันนี้ขอไม่ อธิบายเนาะเพราะว่ายาว พระพูดเกี่ยวกับอริยสัจสี่นี่พูดได้ทั้งวัน แต่เราจะสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่จะปรับทัศนคติแห่งสุขภาพ เราขอเรียกว่าทัศนคติแห่งสุขภาวะนะครับ เราจะสำเร็จได้เนี่ยนักเรียนจะนำไปปฏิบัติในใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่างจริงจังและระดับน้ำตาลก็จะดีเองนะครับเบาหวานก็จะสามารถหายได้ที่เราเรียกในภาษาหมอว่า remission สไลด์ต่อไปครับ เนื่องจากกุฏิสงฆ์อาพาธทั่วไทยไม่ได้ฟังรื่นหูเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อกุฏิชีวบาลนะครับ ซึ่งกุฏิชีวบาลต้นแบบที่วัดท่าประชุมเป็นแนวคิดที่จะสร้าง สถานที่พำนักและเยียวยาคุณภาพชีวิตของพระสงฆ์อาพาธใกล้วัดที่วัดใกล้ชุมชนและภูมิลำเนาที่เอื้อตามหลักพระธรรมวินัย สไลด์ต่อไปครับ ความก้าวหน้าแบบทะลุทะลวง เกิดขึ้นเมื่อเราเข้าใจว่าโจทย์จริงๆคือการดูแลภิกษุอาพาธ แท้จริงแล้วคือการดูแลสุขภาพของพระสงฆ์ ไม่ใช่การสร้างสถานที่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง หรือจำนวนใดจำนวนหนึ่ง โจทย์ของโครงการกุฏิชีวบาลต้นแบบ คือการตั้ง ระบบดูแลสุขภาพ ภิกษุอาสงฆ์ คือการจัดตั้งระบบการดูแลภิกษุอาพาธตามหลักพระธรรมวินัย ที่ยืดหยุ่นขยายผลและที่สำคัญคือบูรณาการกับระบบสุขภาพได้ เช่นนี้ ทีมคณะทำงานจึงตกผลึกในยุทธศาสตร์ที่เราเรียกว่าวัดท่าประชุมโมเดลนะครับซึ่งมีอยู่4องค์ประกอบ องค์ประกอบที่1ก็คือการสร้างกุฏิชีวบาลที่วัดท่าประชุม เป็นศูนย์การเรียนรู้ดูแลดูงาน 2คือการฝึกอบรมผู้บริวารภิกษุป่วยไข้แบบประคับประคองขอเรียกว่าชีวาบริกรก็คือคนที่มาทำงานในกุฏิชีวบาลนั่นเอง 3คือการอันที่สำคัญ การบ่มเพาะระบบพี่เลี้ยงหรือนิเวศที่สนับสนุนระบบการดูแลแบบประคับประคองอย่างยั่งยืนก็คือกลุ่มรพสตรพชรพส ครับ 4คือ องค์ประกอบที่ 4 คือกล่องทรายหรือ sandbox สำหรับสร้างสรรค์นวัตกรรม และทดสอบนวัตกรรมเพื่อสังคม นวัตกรรมจริงๆของกุฏิชีวบาลคืออะไร คือแนวคิดครับเป็นแนวคิดที่จะเสริมพลังให้วัดทุกวัดมีขีดความสามารถในการดูแลพระสงฆ์อาพาธระยะท้ายแบบประคับประคองได้อย่างถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยหมายความว่าอย่างไรครับ คือแทนที่จะสร้างตึกหลายชั้น มีห้องพักหลายห้องและให้หลวงปู่เดินทางมารับการดูแล เราจะนำทักษะและขีดความสามารถในการดูแลหลวงปู่ตามหลักพระธรรมวินัยไปหาหลวงปู่ในวัดที่ท่านคุ้นเคยและท่านพำนักอยู่ ทำไมต้องทำอย่างนั้นครับถ้าเราถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ที่รักษาไม่หายแล้วเนี่ยรอวันที่จะมรณภาพท่านอยากจะอยู่ที่ไหน ทุกท่านจะบอกว่าอยากอยู่ที่วัดของท่าน ไม่มีใครบอกว่าอยากอยู่วัดท่าประชุม หรือว่าวัดใดทั้งนั้นหรือที่ใดที่ทั้งนั้น ดังนั้นจึง make sense มากถ้าเราจะนำความสามารถในการดูแลท่านไปที่วัด สไลด์ต่อไปครับ กำลังจะจบแล้วครับจบด้วยการโชว์คลิปวิดีโอ เขายังชั่วหน่อย ขอจบด้วยเล่าเรื่องประทับใจผ่านคลิปเป็นเรื่องของหลวงปู่ขาวนะครับท่านมีอายุ 86 ปี ท่านบวชมาแล้ว 24 พรรษาท่านมรณภาพที่กุฏิชีวานะครับขอให้สังเกตดังต่อไปนี้
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ขออนุโมทนา กับเจ้าหน้าที่ คุณหมอ ที่มาเยี่ยม
เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้ วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่านทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน